เฮ้ยต่อปรึกษาอะไรหน่อยดิ กูจะทำยังไงให้น้องสาลี่เขายอมจูบปากกับกูดีวะ
เฮ้ยเอางี้ มึงไปยืนที่ขอบสระนะ
เออ
นะยืนไว้นิ่งๆแล้วรอให้สาลี่เนี่ยเขาถีบลงน้ำใช่ป่ะหลังจากนั้นเนี่ยมึงก็รีบแกล้งจมน้ำบุ้ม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 จมจมจมสาลี่เขาจะได้ช่วยมึงขึ้นมาหลังจากนั้นเขาจะรีบเข้ามาผายปอดมึงจวบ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 
เฮ้ย มึงเอาตัวอะไรไปให้กูจูบเนี่ย
ปลาหมอคางดำ
โอ้โหไอ้บ้า ไม่เอาอย่างนั้นที่ต่อกูไม่ต้องการการช่วยชีวิตกูต้องการแบบ make love ว่า
โอ้ขอสักหนึ่งทีไหนมึงบอกว่ามึงจะรอแต่งงานก่อนค่อยแตะต้องน้องสาลี่เขาไง
ก็กูไม่แน่ใจไงว่าน้องสาลี่เนี่ยเขารักกูหรือเปล่ากูก็เลยอยากจะจูบพิสูจน์ว่าเขารักกูไหมอ่ะ
โอ้ยสักกะหมาการจูบเนี่ยไม่ได้พิสูจน์หรอกเว้ยว่าคนมันรักกันดูอย่างพี่อู๋สิเมาแล้วมันก็จูบไปทั่วก่อนจูบกับมึงเมื่อกี้ตอนเช้ากูเห็นมันจูบกับหมาจรจัดด้วยนะแลกลิ้นด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยจูบอย่างเดียวครับอย่าใส่ไข่ให้พี่พี่น้องครับ
เก็บความเลอะเทอะมึงไว้ตรงนี้แหละ นี่ไอ้ต่อ มึงช่วยกูคิดหน่อยดิ ทำไงดีวะกูจะได้รู้ว่าน้องสาลีเนี่ยเขารักกูหรือเปล่าอ่ะ
กูจริงแล้วเนี่ยสาลี่เขารักมึงจริงหรือว่าไม่รักมึงจริงเนี่ยมันไม่สำคัญเว้ย อยู่ที่มึงนี่แหละ รักน้องเขาจริงเปล่า
กูก็ต้องรักจริงสิไม่งั้นกูจะขอเขาแต่งงานเหรอ
โอ้ยพูดไปเรื่อยที่มึงขอเขาแต่งงานเพราะมึงอยากได้น้องเขา
เพราะกูรักเขาไงกูถึงอยากได้น้องเขาอะ เฮ้ย หรือว่ากูจะวางยาน้องเขาดีวะ
โอ้โห
พอตื่นมาเสร็จปั๊บค่อยสารภาพแล้วก็ขอเขาแต่งงานทีเดียวเลยอะ
ไม่ดี เดี๋ยวกูช่วยมึงคิดแผนเองดีกว่า
อืมดีมากเลยน้องรักเดี๋ยวกูไปฉี่ก่อนนะออกมาหวังว่าจะได้รับข่าวดี
อืม
อื ม
ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับพี่ต่างหากที่ต้องขอโทษน้องขอโทษแทนพี่ชายพี่ด้วยนะครับเดินไม่ดูตามหมาตามแมวเลยต้องมาชนกับน้องเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
<laughs> นิ่งเลยนะมึงนี่มึงไม่คิดจะพูดอะไรกับน้องเขาหน่อยเหรอครับพี่น้องครับ
เรื่องของความรักอ่ะ เขาใช้หัวใจพูดเขาไม่ได้ใช้ปากพูดนะพี่
ขอสักทีรักเรื่องอะไรกูจะจีบน้องเขาก่อน
มึงพูดแบบนี้เห็นที่ต้องตัดพี่ตัดน้องกันไอ้ตี
โอ้กูไม่เคยคบมึงเป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วไอ้ควาย
อืมได้เลยไอ้สันขวาน
เดี๋ยวดูนะ
น้องพอใจคะ นั่งอ่านไลน์แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบนี้อย่าบอกนะคะว่าจะเปลี่ยนใจจากพี่สาวไปเป็นชากีให้น้องทอยก็แล้ว
จะไม่ให้พอใจยิ้มได้ไงดูที่น้องทอยไลน์มาดิ พี่พอใจรู้ไหมครับผมจะไปไหนเจออะไรก็คิดถึงแต่พี่เมื่อไหร่จะยอมเป็นชากีของผมสักที ไลน์มาแบบนี้พอใจจะไม่ยิ้มได้ไงเล่า
มีสายเรียกเข้าไม่รับเหรอคะ
ไม่รับอ่ะเผื่อเป็นมิจฉาชีพ
เจ๊ หนูอ่านปากพี่พอใจเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่อยากรับเบอร์แปลกกลัวเป็นมิจฉาชีพเอาไงต่ออะ
เอางี้ เข้าไปบอกน้องพอใจว่าเจ๊เปลี่ยนเบอร์ใหม่
เจ๊เข้าไปพี่พอใจเขาก็รู้หมดสิว่าเหมยลี่ร่วมมือกับเจ๊อะ
ทำตามแผนเจ๊ก่อนรับรองน้องพอใจจับไม่ได้แน่นอน
อ่ะอ่ะโอเคแป๊บเดียว ไฮไฮ สวัสดีค่ะพี่พอใจ
สวัสดีค่ะน้องเหมยลี่
มาทำอะไรวันนี้เราไม่ได้มีนัดกันไม่ใช่เหรอ
พูดพออีกแล้วนะ
มึงมาทำไมอิสระฮะวันนี้กูไม่ได้นัดกับมึงซะหน่อย
พูดแบบนี้ค่อยรื่นหูหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้มาหาเตงไง เขานัดเด็กไว้
มึงนัดใคร
และเล่นก็แบบว่าอยากให้เตงหึงเฉยๆอะเนาะ มาแค่นี้แหละ อุ๊ยอุ๊ย ลืมบอกไปค่ะนี่ทุกคนรู้หรือยังเจมินเขาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วนะ
เหรอคะเจมินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เหรอ
ใช่ค่ะเปลี่ยนเบอร์แล้วก็เป็นเบอร์ใหม่ไปเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
เอ้าอีนี่ถ้าจะบ้ามาแค่นี้เนี่ยนะเฮ้ย
พี่ท็อปไม่ตามน้องกลับไปเลยอ่ะ
มันไม่ชวนพี่กลับพี่ไม่กลับกับมันหรอกค่ะ อุ๊ย
อุ๊ย
อีเจ๊โทรมาอีกแล้วค่ะ
ฮัลโหล
น้องพอใจเจ๊เองนะ
เจ๊มินนี่เองขอโทษทีนะคะพอใจไม่กล้ารับกลัวเป็นมิจฉาชีพอ่ะ
อ๋อพอดีว่ามือถือเจ๊หายเจ๊ก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่แค่นี้นะ
เอ้า โอมาบอกแค่นี้
เรามาบอกเบอร์
แล้วไงต่อเจ๊
ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจ๊จะโทรเข้าไปใหม่
นี่น้องพอใจน้องทอยเขาส่งคำหวานมาสักขนาดนี้น้องพอใจก็ตอบไปเลยสิคะว่า พี่ก็เหมือนกันน่ะไม่ว่าจะทำอะไรไปที่ไหนเห็นแต่หน้าน้องทอยเมื่อไหร่นะน้องทอยจะมาเป็นผัวพี่พอใจสักที
พี่ก๊อฟเป็นชากียังไม่เป็นเลยจะให้เป็นผัวได้ไง
อ้าวก็รวบรัดเป็นผัวที่เดียวเลยไง
บ้า ฮัลโหลว่าไงคะเจมิน
น้องพอใจทำไงดีเจ๊ไปเดินชนของเขาตกแตกเขาเรียกเจ๊ต้องหมื่นหนึ่งแล้วแอปธนาคารเจ๊มันล่มเจ๊ขอยืมตังค์น้องพอใจก่อนได้ไหมเดี๋ยวเจ๊จะบอกเบอร์บัญชีของร้านให้น้องพอใจนะ
ได้ได้ได้ค่ะเจมินบอกมาเลยค่ะบอกมาเลย ค่ะเอ่อเจ้าของบัญชีใช่ชื่อสุนิสาป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นพอใจโอนเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะน้องพอใจ
เรียบร้อย
บ๊ายบาย
เฮ้ยเสิร์ฟเลยเหรอเจ๊
แค่นี้ก็เรียบร้อย
มิดแฮ